สวัสดีครับผม JuJu On Tour ครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ บ่อตกปลาช่อนใหญ่อีกแล้วนะครับทริปนี้น่าจะเป็นทริปสุดท้ายแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้ นะครับ ทางบ่อเขาดูดน้ำจับกุ้งครับ น่าจะเป็นทริปสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้ ผมจะได้อะไรบ้างไหม จะได้แห้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดู วันนี้ผมก็มากับคนที่แห้ว นะครับรอบที่แล้ว ใคร ฮะ
ย้ำเหลือเกิน
ก็มาดูมาดูมีแห้วมันเป็นไงมาดูวันนี้เอาพั่วเอาเสียมอะไรวะ ฮะเอาวะ
วันนี้ วันนี้เอาจริงวันนี้เอาจริง
ไอ้นะ
วันนี้เอาจริง
เฮ้ยวันนี้ไม่ไม่ได้จริงก็ไม่ต้องคุยแล้ว
ไอ้วันนี้เอาจริง
น้ำแห้งปลาไม่มีที่หลบด้วยเนี่ย
วันนี้เอาจริง
ครับบ่อใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ดูได้ว่าวันนี้จะโดนไหมขึ้นไหม
แก้ตัว
ขึ้นปะ
ยัง
ยังไม่เห็นเลย
ยัง
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ลูกปลาไซส์ขนาดเนี้ยจุ
โดด
โดดแบบตุบตุบตุบเหมือนหนีเอไอ้มงมาเบีย
หนีมึงอะดิ
เออกูว่างั้นแหละอุ้ย
มึงมาเนี่ย
นี่มาแก้ตัว วันนี้จะตอกย้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฮะ
จะตอกย้ำเปล่า
เฮ้ยพี่ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่อยู่นี้โอ้โห ฮะ เบ็ดไอ้นี่ด้วย ฮะ โอ้มึงวิ่งมึงวิ่งนี่ เบ็ด เบ็ดตีปลาช่อนด้วยเบ็ดไอ้ตัวนั้นยาวๆอ่ะ
จากน้ำเลยเหรอ
เออนี่เดี๋ยวต้องค่อยๆเลี้ยง ฮะ
ปอนหน่อยปอนมันวิ่ง เดี๋ยวมันก็ยอม
โดนทีแรกนึกว่าเขาโผล่เอานึกว่าปลาช่อน ไปแล้ว โอเค
เดี๋ยวก็หมด ขึ้นพื้นไม่ได้ ขึ้นพื้นแล้วเดี๋ยวมันก็หมด ครับ เจ็ดอะงานเนี้ย
น่าจะมีเจ็ดเจ็ด
กระพง
ปลาฉลาม
เจ็ดแปดโล แต่ว่าพี่
นี่อยู่หน้า
อย่าให้โดนหลัก
ซ้ายแล้ว
กระพงใหญ่ เดี๋ยวผมจะคีบพี่ให้หลุดเหมือนพี่พี่คีบเรา เดี๋ยวพี่ค่อยดู ผมจะเอาคืน
โหคิดมันโดดนะ
ว่าแล้วปลาช่อนทำไมไม่เข้าเลย
อืมโอ้โห เสียงเพราะเสียงเพราะ
ว่าแล้วปลาช่อนทำไมไม่เข้า ตามมาพี่เดี๋ยวเข้าตอนนี้ข้างหลังต่อเยอะ
เบ็ดมันกลัวเบ็ดหักไอ้กลัวเบ็ดง้างไง
ไอ้หงางไม่เท่าไหร่พี่
โห อืม
ไอ้หงางไม่เท่าไหร่พี่ เข้าตอนี่ปึกเดียวเลยเนี่ย
นี่อยากขึ้นนะ
หมดละ
พื้นที่ว่างพื้นที่ว่างตรงนี้ดีนะ
สายหน้าเท่าไหร่
ฮะ
ยี่สิบปอนด์
สี่สามสิบยี่สิบสามสิบอ่ะ
สบายมาก นี่ถ้าเข้าขาดไปนานแล้วพี่ ถ้าเข้าเต็มนะ นี่ไม่เต็มอ่ะผมว่า
ฮะ
ไม่น่าเต็ม
มันกัดทีตะดุ้งบึ๊ก คิดว่าปลาช่อนจะวัดอยู่แล้วสายมันรู้สึกวิ่งก่อน
มันย้อนเลยไง
หืม ยังโดดเทคตัวขึ้นเลย
ขึ้นตรงนี้จะได้ลงง่ายๆ
อืม โอ้
ใจเย็นๆ
แรมแรม ใจเย็นหน่อย
คราวที่แล้วพี่ทำหมูไว้ไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
หลุดหลุดหลุดไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปดมี
จำได้ไหมเนี่ย
โอ้ยดู สีสวย
เริ่มบ่ายบ่ายเริ่ม เพราะว่าปลาแม่งลงร่อง ไม่ถึงเฮ้ยเหี้ย
ถึงว่า โอ้ยใหญ่ห้าเหรอเอ้ยห้ามันเล็กไปเปล่า เนาะ
เป็นกิโลนะ
มากกว่าแล้ว
ปลายางพิวๆเรียบร้อย ปลาช่อนรีบกิน
ออกมายางแม่งผิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้ดูดิ
ท่านผู้ชมมาแล้วนะครับ
เฮ้ย
เอ้ยใหญ่ตัวไม่ใหญ่เว้ย
เอา
เดี๋ยวมันมีก๊อกหนึ่ง
มีแล้ว
นี่ดิโอ้ย
อุ้ยเข้าไม่เต็มเว้ยเฮ้ย
ฝ่า ฝ่าห้า
ว่าประมาณห้าโล
หืม
ห้าโลกว่า
เดี๋ยวดูโอ้ยเห็นเห็นเห็นตัวปลายางยัง โอ้โห นี่ไงลองดีดหน้านะ อ่ะ เสร็จหงายท้องเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เรียบร้อย นะ อะไรห้าอะไรขนาดนี้ หืหล่อหน่อย <laughs> บอกสวัสดมือข้อมือขาข้อมือหัก
ปลาพี่แต่ผมยืมโหล
ก็ เออปลายืมครับปลายืมครับท่านผู้ชมดู ห้าไหนตัวนี้มันไม่ห้านะ
ห้ากว่า
หื ใช้ได้เลยท่านผู้ชมโหดูดูนะแบบตีปลาช่อนนะเนี่ย <laughs> ดู
ดีดีนะแม่งแม่ง
เมี่ยงผิวบอกเมี่ยงผิว
นี่ไงพี่ สี่ห้า ประมาณหกโล
คร่าวๆปลาปลาตัวเนี้ยหก
หกโล หกโล
ผิวผิว
เย็ดดู พี่ลืมมาโทรศัพท์ถ่าย
แล้วแล้วเราก็รอดนะครับมาไม่เคยได้เขาเลยวันนี้โดนแล้วครับท่านผู้ชม เป็นไง
พัง
ดีป่ะฮะ
พัง
ปัง
ปลายเบ็ดหักเลย งอ ตูมเดียว ทำไมไม่โดนเรา
ฮะ
ไม่โดน
อ๋อหน่อยฮะ ไปเราไปนู่นเลยเนี่ยไปไปไปรวมนู่นนี่ไง
นั่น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 โอ้ดูดิได้ปลาปุ๊บชวนไปเลยตะกี้ชวนไป เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอก่อนเดี๋ยวเห็นขึ้นอยู่ดีจัง นะครับโอ้ มีนี่นะครับใครไม่ได้ปลาก็ต้องอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
เดี๋ยวอัดกัน ตะกี้ผมจะอุ้ยอยู่แล้ว
โดนสักที ครับ
เฮ้ย พี่เขาโดนอะไรไปวะ ผมบอกแล้วว่ามันอยู่แถวนี้ เนี่ยหลุดจากผมไปเห็นว่าไปกินพี่หนุ่มเลย โดนอะไรพี่ <laughs> ถ่ายของผมเปล่า ใช่ของผมด้วยเหรอ เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่ปลาผมเปล่า ใช่ปลาผมแน่นะ เฮ้ย โอ้ย
รถเลยรถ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 กลาง
เป็นไรง้าง
เข้าไปที่ โอ้ย
โอ้ยที่กี่กรัมอ่ะ
ห้ากรัม
ห้า
จะไปเร่งเมื่อกี้ กี้น่ะปล่อยหวานนะก็ดีแล้ว
อืม หลุดไปแล้วครับ
ไปเร่ง
เอา ถ้าบอกได้กระพงไง
เดินตัวเบาเลยยุ้ย
มันวายเลย
เขาเดินตัวเบาเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ หมาแม่งไล่กัดกระพงกระพงแม่งตุ้มตุ้มสามตัวแม่งลุม
ฮะ ฮะ
โอ้แม่งลุมกระพงอะ กระพงโอ้
โอ้ยเป็นอะไรอะพี่รังนกเหรอ โอ้โหน่านะเห็นนึกว่านั่งพักผ่อนอะไรอ๋อรังนก ชอบกินรังนกก็ไม่บอก
ไม่ได้ดึงแค่คือค่อยๆลูดออกมาให้มันจะไล่ที่ตะปูไม่กวงดิ
ก็รางวัลปลอบใจไงไม่ได้ปลาไม่ได้ปลาก็อย่างนั้นแหละ เออวันนี้โดนเนี่ย
เราได้เราได้เราได้
เขาได้กันหมดนะเขาได้กันหมดนะ
เราเรารอดแล้วเรารอดเรารอด
เออ นี่นี่รอดหน่อยโชว์หน่อยพี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
รอดรอดรอดนี่รอดรอดรอด
นี่นี่รอดนะครับท่านผู้ชมดูนะครับสองตัว
รอดรอดรอด ครับผม
เฮ้ย คนไม่รอดเนี่ยเนี่ยไปไหนแล้วเดินไปหลังรถแล้วคนไม่รอดเนี่ย
ปลาผม
ฮะ
นี่ไง
อะไร ไม่รอดครับท่านผู้ชมวันนี้ต้องโดนภาพขาวดำแน่นอนครับไม่รอดแน่นอน
กับวงใหญ่กันดันหลุดชีวิต
กับวงใหญ่ก็หลุดชีวิตเออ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 
ไปทะเลเรือก็คลื่นแรงอีก
เอาง่ายๆก็คือต้นปีนี้ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ต้นปีนี้ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้ตัวตัวนี้มันหอมเออตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นอยู่อ้วนกว่า
อันนี้หอม เออ
โอ้ยน้ำตาจะไหล
เออน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวรอไปตกกุ้งก่อน
นี่นะครับ
รอไปตกกุ้งก่อน ไปเลยปะล่ะคืนนี้
นะคืนนี้ไม่ว่าง
หอมไอ้ตัวนี้ตัวตัวตัว
เออ นี่นี่นี่โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอกิน
ย
ตัวนี้หัว
โอ้
เออเอ
โตแล้ว
เออตัวนี้ผอม
อ
มันเลี้ยงลูกมันไง
หูดูดิ
เออ
เนี่ยผอมอ่ะเออ
รางวัลปลอบใจ
เดี๋ยวมันปลอบใจ
น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหล
แต่ว่าในภาพมันจะเป็นขาวดำนะมันไม่ได้ว่า ภาพสีอาจจะไม่ใช่นะเป็นภาพขาวดำนะ
ระวังระวังไอ้ดูนะออกสื่อ
นี่ก็ขาวดำมาแล้วรอบที่แล้ว
แก้ตัวได้ครับแก้ตัวได้
แก้ตัวได้นะครับท่านผู้ชม
บอกแล้วไม่ยอมกินไก่
เดี๋ยวเราไปเอาคืน ตกกุ้ง
รอดรอดวันนี้รอดแล้ว
อ๋อ โอ้แมวคืนตกกุ้ง
โอ้โหทิปไปแล้ว สามชั่วโมงสองตัวพี่สบายใจ
เราจะไปเอาคืนตกกุ้ง
เราไปเอา
กุ้งแห้งแล้ว
มามามาจับ
น่าจะมาจับ เดี๋ยวเอากุ้งจับอ่ะ
ไอ้ช้างไอ้ช้างหนีไปแล้วช้าง
ช้างมันรู้ไง
ปลานี่เยอะนะ
ช้างมันรู้ครับท่านผู้ชม
ช้างบอกว่าอยู่กูตายแน่
หนีไปแล้ว
ตะโกนโหวกเวกโหวกเวกหันอีกทีอ้าววิทย์ไปแล้ว
ไม่ได้ขืนอยู่โดนแน่
วิทย์ไปแล้ววิทย์ไม่อยู่อุ้ยทำไมตัวแข็งอ่ะ
อ่าโดนยิงมาไม่เหลืออะไรสไนเปอร์
ก็ตายแล้ว มันยิงมาได้โหเรา
เดี๋ยวโหด โหด
โหดเลย แล้วสองตัวพอดี
มาบ่อนี้สองรอบ เฮล
เป็นไง พอดีได้ ของใหญ่ก็อย่างเงี้ย
อืมของใหญ่ของใหญ่
เฮ้ยแต่รอบนี้เล็กสุดเท่าเล็กเล็กสุดในสามรอบที่ที่มาเลย
เล็ก
ไม่ก็ไม่เล็กอะ
ผมผมผมของของพี่พี่โหน่งไปตัวเบลอเลยพี่
โอ้ยเล็ก เล็กนี่เล็ก
สองโลครึ่งผมไปชั่ง อยู่ในบ่อผมอะ ขึ้นจิบน้ำวุบ ลูกค้าบอกโอ้พี่มีสวายด้วยเลยบอกไม่ใช่
ไอ้ซ่อน
ไอช่อน
โอ้ปลาได้รางวัลปลอบใจ
ไปแล้วท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพขาวดำผมนะ
ก็ต้องมาตามนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับปลาช่อนใหญ่ยักษ์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
เรียบร้อย
ไปแล้วนะครับ
เรียบร้อย